วันนี้จะมาทำข้าวหน้าเนื้อกัน ไปทำ เริ่มจาก ตวงข้าว หนึ่งคัพ หนึ่งคัพเท่ากับ ถ้าที่ญี่ปุ่นจะเรียกว่า อิจิโก วันนี้จะทำทั้งหมด นิโก เท่ากับต้องตวงสอง รอบ ตวงไปแล้วหนึ่ง ก็ตวงอีกรอบหนึ่ง ข้าวก็หมดพอดีก็จะตวง มันจะไม่เต็ม ไม่เต็ม แล้วก็มาล้างข้าว จะไม่ล้างเยอะนะ ข้าวญี่ปุ่นเขาจะ สะอาด พอสมควรแล้วก็จะ รอบแรกก็จะรีบเอาขึ้นแล้วก็เทน้ำทิ้ง เพราะว่า ไม่งั้นเดี๋ยวข้าวจะดูดพวกสิ่งสกปรกเข้าไป ก็จะมา ล้างแค่เนี้ยไม่ต้องแบบกดแรง ล้างแค่แบบถูแบบ แค่นี้เลย ล้างแรงแล้วเดี๋ยวข้าวมันแตก ก็จะล้างแค่นี้ แล้วก็เปิดน้ำใส่น้ำ ใช้น้ำเย็นในการล้างนะ ล้างแค่นี้เลย จับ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 แค่นี้เลย แล้วก็เทน้ำทิ้ง ล้างประมาณสัก สองสามน้ำให้น้ำมันเริ่มหายขุ่นอะ ไม่ต้องถึงกับน้ำใสกิ้งนะ เพราะมันไม่ใสกิ้ง มันแค่ไม่ขุ่นอะ แค่น้ำไม่ขุ่นมาก นี่ก็รอบที่สาม ได้ประมาณนี้ก็พอแล้ว น้ำก็จะไม่ได้ใสกิ้ง เดี๋ยวดูน้ำ อ่ะ ไม่มี แล้วก็มาเทใส่หม้อหุงข้าว เมื่อกี้ตวงไปสอง สองใช่ไหม สองถ้วย แล้วมาดูตรงเส้นตรงเนี้ย มันจะมีเขียนว่าฮักกึใหม่ ก็คือข้าว ข้าวสวย มันมีเลขสอง ก็จะใส่น้ำไปถึงเลขสอง แต่ว่าอันนี้มันเป็นข้าวใหม่ ก็จะใส่น้ำน้อยลงมานิดนึง นี่ เห็นเลขสองไหม ตรงฮักกึใหม่ ตรง ฝั่งขวาสุด แล้วก็จะใส่มิรินลงไปนิดนึง เพื่อให้ข้าวออกมาเงาสวย แล้วก็กดหุง รอหนึ่งชั่วโมง ในระหว่างที่รอก็จะมาทำ ฝั่งเนื้อ เราก็จะเตรียมขิง หอมใหญ่ อันนี้คือ แล้วก็เนื้อ เนื้อติดมันนิดนึงก็จะดี แล้วก็สาเก โชยุ มิริน แล้วก็ลืมไทย มีชีโร่ดาชิด้วย ก็มาหั่นหอมใหญ่ หั่นครึ่งหนึ่ง แล้วก็เอาตรงขั้วออก แล้วก็มา เอาขั้วออกอีกสอง อีกอันหนึ่ง เสร็จแล้วก็มาสไลด์ สไลด์บางๆ มาสไลด์บางๆ บางที่สุดที่จะทำบางได้ เสร็จแล้วก็เอาใส่ภาชนะพักไว้ก่อน ก็มาขูดขิง ขิงนี่บาง บางคนเขาก็ไม่ใส่แต่ว่าคิดว่าใส่ก็จะหอมอร่อยกว่า ก็จะใส่ขิงนิดหน่อย แล้วก็วางพักไว้ก่อน แล้วก็จะมาปรุง เอาน้ำใส่หม้อตั้งไฟ แล้วก็มาใส่สาเก สาเกใส่ทั้งหมดสามช้อน สี่ช้อน ใส่สาเกทั้งหมดสี่ช้อน ต่อมาก็เตรียมมิริน มิรินก็จะใส่ข้าวหน้าเนื้อมันต้องออกหวานนิดๆ แล้วก็เค็มตาม สองช้อน ก็จะใส่มิรินเยอะหน่อย ก็อาจจะได้ยินเสียงใครไอก็ไม่ต้องสนใจนะ ใส่ประมาณเจ็ดช้อน ใครไม่มีมิรินก็ใส่น้ำตาลแทนได้ แล้วก็มาใส่โชยุ โชยุก็จะใส่ ใส่แล้วแต่นะ ใครชอบเค็ม เค็มนำหวานตามก็ใส่เยอะหน่อย ใส่ทั้งหมดประมาณห้าช้อน พอเดี๋ยวชิมแล้วเดี๋ยวมาปรุงเพิ่ม อันนี้เป็นชีโร่ดาชิ ใส่แค่ช้อนเดียว ใครไม่มีก็ใส่เป็นพวกคนออะไรอย่างงี้ก็น่าจะได้อยู่นะ เป็นคนอไก่อะไรเงี้ย พอน้ำเริ่มเดือดก็จะเอาหอมใหญ่ที่สไลด์เอาไว้มาใส่ หอมใหญ่ แล้วนี่มีโชยุก็ถ้าเปิดไฟแรงไปไอ้ตรงขอบขอบหม้ออ่ะมันก็จะไหม้ต้องระวังนิดนึง พอน้ำเดือดสักพักหนึ่งแล้วก็จะเอามาเอาเนื้อใส่ เนื้ออันนี้คือไม่ไม่ค่อยชอบกินมันก็เลยซื้อแบบไม่ติดมันมา แต่ว่าถ้ามันมีมันอ่ะมันจะอร่อยกว่า เนื้อก็จะนุ่มอร่อยกว่า นี่ก็วางพัก เอาวางเอาเนื้อใส่เสร็จแล้วก็จะมารอให้น้ำเดือด รอน้ำในอ๋อยังใส่ขิงก่อน ใส่ขิงลงไปแล้วก็จะรอให้น้ำเดือด ใครไม่ชอบขิงก็ไม่ต้องใส่หรอก เพราะว่าร้านใหญ่ๆที่ญี่ปุ่นบางร้านเขาก็ไม่ได้ใส่ขิง แต่ถ้าใส่รู้สึกว่ามันหอมแล้วก็อร่อยกว่า ในระหว่างที่รอเดือดก็จะมาดูข้าวก็หุงเสร็จ มาดูข้าว ข้าวก็จะแบบเงาสวย ข้าวแต่เรียงเม็ดสวยเลย ก็ตักใส่ชามเตรียมเอาไว้ นี่ตักแล้วแต่ชอบเลย ชอบเยอะก็ตักเยอะ ชอบน้อยก็ตักน้อย แล้วก็จะเดือด แล้วก็มาตักใส่ชามให้ได้ ก็จะออกมาเป็นประมาณนี้ แล้วก็เอาหอมใส่ เสร็จแล้วง่ายไหมล่ะ